ทุกคนเราอวดห้องหรู G House Hotel ตรงโรงเรียนหัวหินนะ เดินมาตรงเขาเรียกว่าเป็นถนนหัวหินห้วยมงคลไปวัดห้วยมงคลหลวงปู่ทวดได้10 กว่ากิโล ทุกคนตรงนี้ก็จะมีวัดดังๆปังๆนะ วัดสุขสำรงสำราญดูห้องก่อนอวดมาก วัดสุขสำรงสำราญ วัดเขาต้นงิ้วที่มีพระพุทธไสยาสน์สวยๆหลวงพ่อทวดก็อยู่ด้วยนะอาจจะไปวัดองค์ใหญ่หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ต้องไปวัดห้วยมงคลทุกคนจ้ะจริง ๆ แล้วเนี่ยทะเลก็อยู่ตรงนี้เองเราพาดูทะเลพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆพรุ่งนี้เราอาจจะแบบตื่นเช้าเนาะถ้าตื่นไหวเพราะห้องนอนสบายมากไม่อยากตื่นเช้าเลยอากาศดีเย็นนี่หาดทะเลเห็นไหม แต่พระอาทิตย์ขึ้นก็จะเห็นดวงโตๆตอนเช้าๆตรงนี้เลยทุกคน ทุกคนอวดห้องทีวีมินิบาร์เก้าอี้นั่งเห็นไหมนั่งสบายอย่างกับอยู่บ้านกระจกคีย์การ์ดตู้เซฟนิรภัยเราอวดไปแล้วเนาะระเบียงห้องน้ำแอร์ยักษ์ใหญ่นี่ใครเอาเพชรมาเครื่องเพชรก็เก็บไว้ในตู้นิรภัยมาดูห้องน้ำไหมอวดห้องน้ำนิดหนึ่งทุกคนนี่ปลั๊กสามตาก็มีสองตาก็มี นี่มีความเป็นสะท้อนแสงเปิดไฟเห็นไหมเลิศ สุขภัณฑ์ครบครัน น้ำแรงแล้วก็ ทุกอย่างครบทุกคนนะฮะความเป็นทะเลอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นทะเลไหมนี่ตรงนี้เองทะเล จริงๆตรงนี้ถ้าไม่มีตึกบังนะเดินลงทะเลได้เลยเนี่ยฮะตรงนี้ซอยเห็นไหม เห็นไฟสีฟ้าๆไหมนั่นแหละ หัวหิน51เป็นที่ตั้งของโรตีชาชักนะครับบางนาราตรงนั้นเลยทุกคนที่เราเดินไปวันนี้ไงแล้วก็รถไฟก็เลี้ยวขวาไปกิโลกว่าๆทุกคน พูดถึงทะเลเห็นไหมทำไมหัวหินก็ถึงมีความยิ่งใหญ่มีความภูมิใจเพราะทะเลเขากว้างยาวจริงๆนะไปถึงเขาตะกงตะเกียบขนาดปลานวลจันทร์ที่เป็นสัตว์น้ำประจำจังหวัดของเขาต้องเป็นปลานวลจันทร์ทะเลนะจ๊ะต้องมีคำว่าทะเลด้วยทุกคนจ๋า
ที่วัดหนอง
อุ๊ย
ทุกวันนะครับ
มีข่าวเรื่องลิงอะไรของเขาอ๋อมีค่างแว่นถ้าเกิดใครจะไปประจวบเมืองสามอ่าวนั่งรถไฟไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะทุกคนก็จะไปเจอค่างแว่นเขาบอกว่าเป็นสัตว์ประจำจังหวัดของ ประจวบด้วยเขาบอกว่านะการที่เอาค่างแว่นมาเป็นสัตว์สัญลักษณ์เนี่ยเขามีความหมายด้วยนะ เขาบอกว่าค่างแว่นจะมีนิสัยที่เป็นแบบว่าขี้ซนเป็นมิตรนะทุกคนไม่เหมือนอีลิงที่เขาช่องกระจกไอ้นั้นมันจะชอบขโมยของใครเอารถไปจอดมีของวางไว้ผ้าเช็ดนงเช็ดหน้ามันลุยตะกุยตะกายลังฉีกกันเป็นสิ่งเสี่ยงทุกคนแต่ถ้าค่างแว่นนี่เขาบอกว่าเป็นมิตรมากซุกซนแล้วก็ขี้อายเขาบอกว่ามีนิสัยค่างแว่นจะเหมือนกับคนประจวบจริงไหมคนว่าคนประจวบจะมีนิสัยที่แบบเป็นมิตรมีความซุกซนซึ่งบอกว่าหมายถึงว่าจังหวัดประจวบมีแหล่งท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยถ้ำพญามหานครคืออำเภอกุยบุรีอปานบุรีสวยๆงามๆเหมือนกับมีความซุกซนทางธรรมชาติสวยงามเปรียบเสมือนว่า เชื่อมโยงกับความเป็นค่างแว่นถิ่นใต้ที่มีค่างแว่นน่ารักจริงนะที่อ่าวมะนาวตรงเขาล้อมหมวกทุกคนต้องไปฮะมานอนที่นี่หัวหินแล้วก็อาจจะหาทางเหมารถไปขับรถไปหรือจะเดินเหาะเหินไปเดินอากาศไปให้ถึงอ่าวมะนาวนะฮะตรงนั้นตัวเมืองจะเป็นเขาช่องกระจกอ่าวน้อยก็ว่าไปอุทยานราชภัฏก็จะเลยไปเขาตรงเขาเต่า ตรง หาดทรายน้อยอันนั้นก็สวยเลิศคลื่นยักษ์มากเล่น windsurf คลื่นยักษ์มากแต่ตรงถ้าเป็นประจวบจะเป็นคลื่นจะพลิ้วๆเบาๆแต่มีความยิ่งใหญ่ของ ทรายขาวแล้วก็มีโขดหินหัวหินมีความเป็นหินเยอะตรงทะเลตรงส่วนที่ลงจากรถไฟอ่ะทุกคนแต่ถ้าตรงนี้นะไปจาก G house ตรงเนี้ยจะไม่ค่อยมีหินดำๆมากมายแต่จะเป็นแบบทรายเน้นเป็นทรายมากกว่าตรงโดยเฉพาะตรงหัวหิน51นะทุกคนเดี๋ยวเรามากินนี้ทุกคนจ้านี่ เป็นโรตีกับแกงไก่ทุกคนจ๋านะฮะมันมีทั้งแกงเนื้อแล้วก็แกงอะไรนะอีกอันหนึ่งมัสมั่นทุกคนงั้นเราขอเป็นไก่เพราะเรากินที่ร้านเป็นเนื้อไปแล้วอร่อยมากทุกคนดูสิเกลี้ยงเลยทุกคนเห็นไหม ทุกคนโรแมนติกมากทุกคนเคยเห็นข้างแว่นไหมเดี๋ยวจะให้ดู นี่จ้าข้างแว่นจะหน้าตาแบบนี้น่ารัก
ช่วยเหลือและสุดท้ายก็ส่งต่อ
นี่ฮะถ้าเกิดเราเดินเข้ามาที่โรงแรม G House ใช่ไหมก็จะมีข้างล่างจะมีความเป็นเนี่ยสิริมงคล นะครับไม้มงคลเป็นไม้ใบไม้สีทองเขาเรียกซึ่งจะมีเยอะที่จังหวัดนราธิวาสนะทุกคนอากาศจะเหมาะเขาจะเปลี่ยนเป็นสามสีเงินทองนาคไง เนี่ยให้เห็นบรรยากาศความเป็นเมืองหัวหินในมุมตรงนี้ทุกคนเห็นไหมทะเลก็อยู่ไม่ไกลเนาะหัวหินคำขวัญประจำจังหวัดทุกคนจำได้ยังบอกไปแล้วใน EP ที่แล้วแต่ถ้าเป็นคำขวัญเป็นคำขวัญเมืองหัวหินเนาะสั้นๆไม่ยาวมากแต่ถ้าเป็นของประจวบ อย่าลืมหัวหินนี่แม้จะมีคนหนาแน่นที่สุดนะครับมากกว่าตัวเมืองอีกนะฮะแต่ก็มีคำขวัญของหัวหินเองนะทุกคน ถ้าเป็นประจวบนี่ก็จะเป็นเมืองทองเนื้อก้าวมะพร้าวสับปะรดนะครับสวยสดหาดเขาถ้ำงามล้ำน้ำใจคำว่างามล้ำน้ำใจนี่คือแบบสุดยอดนะทุกคนเราได้เจอร้านดีๆปังๆก็จากการต้อนรับของคนที่มีน้ำใจของคนที่อยู่ประจวบนี่แหละน่ารักมากอะไรดีเราก็จะบอกต่อแน่นอนทุกคนจ๋า นะครับ อย่าง EP ก่อนๆเราก็ได้พูดถึงอะไรไปดอกไม้ประจำจังหวัดของประจวบไปเนาะต้นเกตดอกเกตนะก็ตรงนี้ก็จะมีวัดต้นเกตวัดเขาต้นงิ้วอะไรประมาณนี้ฮะจังหวัดต่างๆก็จะมีต้นไม้ของเขาอย่างเช่นชัยนาทก็มีต้นมะตูมเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดใช่ป่ะชุมพรก็เป็นมะเดื่ออุทุมพรเคยเห็นไหมมะเดื่ออุทุมพรกาสะลอง ของจังหวัดเชียงรายก็เป็นดอกกาสะลองอะไรของเขาอะเชียงใหม่ก็เป็นทองกงทองกวาวจังหวัดตรังก็สีตรังทุกคนจ๋านะฮะจังหวัดตราดก็ต้นกันเกรากันเกรานี่ก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของนครพนมด้วยเหมือนกันนะทุกคน เห็นไหมแต่ละจังหวัดก็มีตำนานเขาแต่ประจวบคีรีขันธ์โดยเฉพาะที่หัวหินแห่งนี้เดี๋ยววันที่ 28 มีนาคมก็จะเปลี่ยนเป็นเทศบาลนครหัวหินนะจ๊ะไม่ใช่เทศบาลเมืองเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วจากปี 47 มาเป็นเทศบาลเมืองมา 20 ปี นะครับตอนนี้กำลังจะเป็นเทศบาลนครหัวหินวันครั้งแรกก็คือปีนี้ปี 68 วันที่ 28 มีนาคมทุกคนจ๋าภูมิใจมากที่เราได้ มาเที่ยวมาทำงานนะฮะมาบอกต่อสิ่งดีๆที่เมืองหัวหินแห่งนี้นั่งรถไฟมาสะดวกสบายแล้วก็เดินมา G House Hotel แค่กิโลกว่าๆทุกคนจ๋านี่หายามค่ำคืนพระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยแล้วนะฮะพรุ่งนี้เราอาจจะได้ไปดูตื่นเช้าถ้าเกิดว่าเพราะห้องนอนสบายมากทุกคนไม่อยากตื่นเช้าเลยมีความสุขมากเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบอกต่อสิ่งดีๆพรุ่งนี้จะไป กรุงเทพมหานครแล้วแล้วก็มาดูกันนะว่าเราจะไปไหนต่อหลังจากนี้ช่วงทริปนี้เราลงใต้ทริปต่อไปอาจจะขึ้นเหนือนะครับโชคดีครับทุกคน นี่ให้เห็นตรงนี้ทะเล คืบก็ทะเลศอกก็ทะเลหัวหิน ความภาคภูมิใจ นะครับ